สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียเอาละเรามาอยู่ในโหมดของคนไทยในต่างแดนกันนะครับวันนี้เราจะไปพูดถึงเขาคนนี้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากเราได้ทำข่าวของเขาไปไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงกรานต์หรือว่าการไปโชว์ที่แดนยุโรปนะครับถึงหน้าตาอันหล่อเหลาดังเทพบุตรเทพดาให้ฝรั่งมังค่าได้เห็นได้ยนโฉมว่าโอ้โหคนไทยก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยวินเมธวินครับตอนนั้นแบบฝ่าย CEO นี่ก็แบบออกมาชื่นชมเขานะถึงการใส่เสื้อผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องสมกับเป็นตัวแทนของพราด้าเขาบอกว่าเขาคิดไม่ผิดที่เลือกวินเมธวินนะครับตอนแรกนี่เขายังไม่ได้อยู่ในร่างทองแบบนี้ครับมาในโหมดน่ารักน่ารักแต่ทางแบรนด์นี่เห็นคุณภาพศักยภาพบางอย่างของเขาพาเข้าไปสู่จุดสูงสุดกลายเป็นเวลาออกงานต่างๆของพราด้าเนี่ยโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเขายังทำงานต่อเนื่องครับทุกวันเคยได้ยินเป้าหมายของเขาในชีวิตนะครับตอนนี้วินเมธวินเนี่ยอายุ 26 ปีที่เขาทำงานหนักทุกวันนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าเลยว่าเขาอยากจะเกษียณให้เร็วที่สุดคืออึ้งเลย35เขาก็อยากเกษียณแล้วคำตอบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับเขาอยากสบายตอนนี้ก็หาเงินเยอะๆเพื่อที่จะสบายแน่นอนว่านอกจากการไปโชว์แต่นะเขาก็มีธุรกิจของเขาต่างหากอีกนะครับฉะนั้นคาดการณ์ว่าอนาคตของเขาต้องสบายแน่นอนตอนนี้รวยแล้วแต่ขอรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป 35 คือเป้าหมายแห่งการเกษียณของวินเมธวินคนนี้หลายปีก่อนเขาก็โดดเด่นนะครับคู่กับไบรท์นะฮะไบรท์วินแต่ตอนนี้เขาสามารถยืนหยัดได้อย่างสง่าผ่าเผยออกงานคนเดียวก็แฟนคลับตึมทุกสนามล่าสุดนี้กับงานใหญ่นะครับ Prada Pop-Up นะครับเปิดตัวน้ำหอมนะครับพราด้าสำหรับผู้ชายที่จัดขึ้นที่กัวลาลัมเปอร์คือก่อนหน้านี้เขาก็ได้ถูกเชิญนะครับไปที่กัวลาลัมเปอร์แล้วแต่ครั้งนั้นดึงดูดแฟนๆได้เยอะมากแต่ครั้งนี้เนืองแน่นกว่าเดิมแล้วก็คึกคักกว่าเดิมนะซึ่งน้ำหอมนี้ของแบรนด์นะครับอธิบายความมีกลิ่นอายของความเป็นชายสัมผัสถึงกลิ่นหอมใหม่ซึ่งวินเมธวินเหมาะอย่างมากที่จะเปิดตัวในฐานะของสตาร์ที่โดดเด่นในเอเชียอยู่แล้วไปที่มาเลเซียถือว่าเข้ากันได้ดีนะเราจะไปดูบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงคึกคักแค่ไหนบอกเลยตอนนี้เป็นดาราไทยที่ฮอตฮิตจริงๆนี่ฮะวินเมธวินยังหล่อเหลาเหมือนเดิมอย่างกระเทพนิยายฮะความสูง 185 สง่าราศีกินขาดจริงๆนะฮะอกผายไหลผึ่งนะฮะยิ่งปัจจุบันนี่วินเมธวินได้โชว์ซิกแพคหน้าอกหน้าใจให้เห็นโอ้ my god แทบจะคนละร่างกับครั้งที่เป็นคู่จิ้นไบร์ทวินเลยนะครับในร่างเดิมของเขาอันนี้ร่างปัจจุบันของเขานะฉะนั้นใส่ชุดยังไงก็ออกมาดูดีลองเข้าไปใส่เบิ้งลองขับพระเจ้าไปใส่เบิ้งมาเป็นแมววัดเลย <laughs> แต่วินนี่องอาจสามารถหล่อคมจริงๆนี่ฮะแฟนๆมาเลเซียก็รุมถ่ายรูปกระจายแล้วก็ถูกพูดถึงไวรัลนี้กันไปทั่วนะครับในโซเชียลของมาเลเซียเดี๋ยวเราก็จะไปฟังความคิดเห็นนะครับของทางฝั่งมาเลเซียว่ามุมมองต่อวินเมธวินจากไทยของเราเป็นยังไงบ้างหล่อแค่ไหนในสายตาของเขาเอาละนั่นความคิดเห็นแรกครับโอ้โห วินเมธวินน่าจับตามองมากหล่อระดับ100นะความคิดเห็นต่อมาครับเมื่อก่อนฉันมองดูเฉยๆแต่ตอนนี้ดูออร่าเข้ามามากทั้งที่หน้าตาของเขาคล้ายๆเดิมแต่ว่าร่างกายของเขาดูฟิตขึ้นและตัดทรงผมให้เข้ากับใบหน้าความคิดเห็นต่อมาครับตอนนี้เขาหล่อขึ้นมากแต่ฉันก็ยังคิดถึงเวอร์ชันน่ารักของเขาในเมื่อก่อนความคิดเห็นต่อมาครับเขาเหมือนกับมังงะเลยแต่นี่คือความจริงและนี่คือตัวจริงความคิดเห็นต่อมาครับฉันชอบรูปลักษณ์นี้ของเขาคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคิดดูสิถ้าฉันเป็นเมียเขาเขาเดินไปเดินมาฉันคงกังวลมาก <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับอย่าคิดไปเองนะคะเดี๋ยวจะยิ่งเครียดไปกันใหญ่ความคิดเห็นต่อมาครับขอร้องขอร้องปลุกเขาหน่อยเถอะนะสำหรับคนที่พูดว่าเป็นเมียนะความคิดเห็นต่อมาครับเขารวยมากนะเขาได้เงินในทุกเดือนหลายล้านเลยล่ะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าหากไม่มีอดีตคู่หูเมธวินเขาจะสดใสและมีความรู้สึกดีๆมากขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะฮะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าวินไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ววินอยากไปทางไหนก็ส่องประกายเหมือนดวงดาวตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นโอ้โหเรียกพี่วินได้เลยความคิดเห็นต่อมาครับเราลืมหน้าเขาไปแล้วด้วยซ้ำความคิดเห็นต่อมาครับเดินแบบมีเสน่ห์จนฉันแปลกใจเขามีออร่าที่ดูแพงมากแพงมากความคิดเห็นต่อมาแค่มองก็รู้สึกว่าเขามีเงินเยอะแล้วความคิดเห็นต่อมาครับวินหล่อมากตัวจริงหล่อแบบเกินจริงใจละลายมากได้เห็นเขาในงานแฟนมิทติ้งความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าโอ้โหนี่เขาไม่ใช่น้องวินอีกต่อไปแล้วความคิดเห็นต่อมาครับพระเจ้าสร้างเข้ามาด้วยรอยยิ้มหล่อสูงหล่อขาวแถมยังรวยอีกความคิดเห็นต่อมาครับการเป็นคนหล่อแบบนี้มันก็ดีนะเหมือนอย่างกับพระเอกนิยายเลยความคิดเห็นต่อมาครับฉันได้กลิ่นเงินที่แรงมากความเห็นต่อมากล่าวว่าไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับรัศมีสุลต่านของเขาเลยความเห็นต่อมาครับฉันไปอยู่ไหนมาเนี่ยวินเหรอโอ้พระเจ้าหล่อมากๆความคิดเห็นต่อมาครับน้ำตาแตกน้ำตาแตนกันไปเลยคนที่เห็นคงตกใจมากในรูปลักษณ์ของเขาปัจจุบันความเห็นต่อมาครับเขาหล่อเหมือนท่านประธานมากเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นหนึ่งในดาราไทยที่ฉันไม่กล้าฝันถึงเลยฉันรู้สึกว่าแค่ฝันถึงก็รู้สึกไม่เหมาะสมแล้วกับเขาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเฮ้ย CEO ออร่าไม่ได้เล่นๆนะที่นี่คุณช่างมีเกียรติจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับจากตรงนี้ฉันสัมผัสได้ถึงออร่าของเขาลองจินตนาการถึงพวกเขาดูสิความคิดเห็นต่อมาครับฉันรู้สึกเหมือนเขาเป็นเจ้าของห้างเลยออร่าสดใสความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหนุ่มไทยคนนี้เป็นเหมือนเจ้าชายไทยเลยความคิดเห็นถ้าฉันเจอคุณฉันจะขอกอดโดยอัตโนมัติความคิดเห็นต่อมาครับโอ้โหวินเมธวินดูลุงข้างๆสิเขาตัวเล็กมากเลยความคิดเห็นต่อมาครับถ้าฉันได้แต่งงานกับวินคงได้ฉลองยาว7วัน7คืนแน่ๆความคิดเห็นต่อมาครับ CEO ประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาคนคนนี้ไม่เคยอยู่ข้างล่างใครเลยความคิดเห็นต่อมาครับฉันขอโทษนะแต่ฉันหัวเราะการแสดงออกนี้โชว์แฟนๆมาเลฮะตกตะลึงครับความคิดเห็นต่อมาครับเนื้อคู่ของฉันหล่อและรวยมากๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโหเขาดูสูงจริงๆเลยแพงแพงแพงออร่าแพงมากจริงความคิดเห็นต่อมาครับฉันเห็นกลิ่นเงินดอลลาร์จนถึงตอนนี้เช่นเดียวกับเมนต์ต่อมาครับออร่าดวงดาวมันสว่างไสวมากใช่ไหมล่ะความคิดเห็นต่อมาครับฉันเป็นผู้หญิงที่อยู่ที่นั่นแต่แม้แต่ผู้ชายยังตกตะลึงที่เห็นเขาเช่นกันความคิดเห็นต่อมาเขาสมบูรณ์แบบแต่เขาไม่ชอบผู้หญิงครับความคิดเห็นต่อมาก็เลยบอกว่าชอบสิหลักฐานคือเขาคบกับฉันมา6ปีแล้วความคิดเห็นต่อมาก็เลยว่านั่นเป็นแค่การแสดงของเขาเท่านั้นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าได้แต่คิดว่าถ้าได้อยู่กับเขา คงจะต้องเอาใจใส่ตลอดเวลา ออร่าราชวงศ์ของเขาแกร่งจริงๆ ความเห็นต่อมาฉันนึกไม่ออกเลยว่าฉันจะต้องสั่นแค่ไหน ถ้าเห็นเขาด้วยตาตัวเอง ความคิดเห็นต่อมาครับ คนธรรมดาทั่วไป ยังอดที่จะมองเขาไม่ได้เลยนับประสาอะไรจากฉัน ความเห็นต่อมาครับ รัศมีแห่งความร่ำรวยของเขาช่างเย้ายวนใจเหลือเกินเมนต่อมาครับบอกว่า ฉันเคยมองว่าลบภาพวินจากซีรีส์ชายรักชายไม่ออก แต่ตอนนี้ฉันลบออกแล้ว เขาเกินจริงไปมาก ความเห็นต่อมาครับ หลายปีก่อนฉันดูเขาแสดงสดใสมาก ตอนนี้คือเหมือนเขาหลุดมาจากนิยายเลยจริง ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ เขาเป็นดาราไทยที่หล่อมากจริง ๆ เขามีเสน่ห์และรูปร่างสูงใหญ่มากนะครับคือความคิดเห็นของแฟนๆชาวมาเลเซียนะครับที่ตกตะลึงกับความหล่อของวินเมธวินนะครับออร่าพุ่งนะครับย้อนกลับไปดูคลิปได้ของผมที่ลงไว้ในแต่ละคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เขาไปเล่นสงกรานต์นะฮะหรือว่าการไปที่ยุโรปคราวนี้มาเอเชีย ยิ่งมีสง่าราศีนั่นคือเรื่องราวคนไทยในต่างแดนในวันนี้ คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ